JAZZ GK สีเทาแรมโบ มาใหม่ โคตรสวย สวยอีหลีบอ เดี๋ยวเสี่ยยะพาไปเบิงครับ ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี รถหัวแต่มาใหม่เลย กุญแจรีโมทสองดอกพี่น้อง สีเทาแรมโบนะครับผม รถคันนี้สีตรงรุ่นนะครับผมถ้าแม่สีลงสีเทาจังไดจัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายครับ แม็กเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ยางโล้นแล้ว เดี๋ยวยางใหม่ เดี๋ยวเอายางใหม่ไปล้อหลังกระทะครับ โอ้โห พี่น้องครับ เสียเอาจังสันจังซี่ พี่น้องอยากได้แม็กซิ่งลายใดพี่น้องบอกเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้บ่ว่าจะเป็นที่ อี สามสิบเจ็ด อาร์ วี วัน ซี แปด อาร์ อี สามสิบ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี ถ้ามันมีมันใส่ให้ได้หมดพี่น้องนะครับ ภายนงภายในงามงามหน้าจงหน้าจอ เบาะผ้ากำมะหยี่ อ่า Honda Jazz GK นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาแรมโบพี่น้องโคตรงามเลยนะครับ เบิ่งที่ล่ะ ภายนงภายในเดิมเดิมนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เทาแรมโบ รถสวยบางเดิมนะครับ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดง นี่ รถเก๋งยอดฮิตนี่เห็นบ่ล้ออะไรไอ้ล้อกระทะมันอยู่ไอ้ล้อแม็กมันอยู่พี่นะครับ ยางมันแตกนะ ดากเดิมท้ายเดิม น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิม รถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำนะครับ ไม่ตีลังกาไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะ รถสวยเริ่มหายากแล้ว เพราะว่าป้ายแดงมันบ่มีผลิตพี่น้องนะครับ มือสองกระแทบบ่มีขายนะ นี่หามาได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ เหลืออยู่คันนี้คันน่าจะเป็นคันเข้าใหม่มาเป็นคันที่สาม เพราะว่าเดิมมีอยู่สองคันนะครับ มีอยู่สามคันตอนนี้ หายากมาก อยากจะมีจอดสักสิบคัน เพราะว่าเป็นรถเก๋งที่แบบว่าลูกค้าวัยรุ่นนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยถามหากันดีดีนะครับ ถามหาซื้อมีบอมีบอผ่อน หกพัน เจ็ดพัน มีบอนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับพี่น้องครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ไม่อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลพี่น้องนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล รถเพิ่งเข้านะบอกก่อน อาจจะยังไม่ทันได้ล้างได้เก็บรายละเอียดทำความสะองสะอาดให้ เดี๋ยวเก็บงานเฮ็ดความเฮ็ดรายละเอียดเฮ็ดความสะอาดให้เด้อพี่น้องเด้อนะ ไม่หนึ่งแสนแปดหมื่นโล หน้าจงหน้าจอ กล้องถอยมีพร้อมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จ๋า มีกล้องถอยพร้อม สวยงามนะ ใครชอบใครถูกใจนะครับ มาจัดได้เลย พวงมาลัย multifunction นะครับผม เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาเบิง โอ้ย รถสวยบางเดิม หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะครับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส กับ JAZZ GK เทาแรมโบ ยอดฮิตยอดนิยมผ่อนเจ็ดพันฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ครับ แจ๋ว